อ่ะนะครับนักศึกษา ปัจจัยทางการตลาดซึ่งส่งผลต่อการตัดสินใจใช้บริการของบริษัท Backup Product ซึ่งอาจารย์ก็ไม่รู้ว่าทำอะไรนะ แต่ ในเนี้ยมันไม่ได้พูดถึงสินค้านะครับ แต่พูดถึงเรื่องของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นะครับ ดังนั้นนะครับ ไอ้ตัวนี้ใช้ไม่ได้ ความเป็นมาอะไรพวกนี้ใช้ไม่ได้ต้องทำใหม่หมดเลยนะ ไม่ใช้ไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับในเรื่องของนะครับ ในเรื่องของอะไรครับ ในเรื่องของงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะครับ อันเนี้ย อันนี้ก็ขึ้นขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาบุคลากรอย่างเดียวนะครับ ซึ่งอาจารย์ไม่รู้นะครับว่าเป็นเป็นในเรื่องของตัวอะไรนะครับ อันนี้นะครับเรื่องเก่าที่นักศึกษาทำคือปัจจัยที่ส่งผลต่อการถึงความพึงพอใจของพนักงานเนี่ยตัวนี้ไม่ใช่นะครับ ตัวนี้ นะครับ งานวิจัยคนละเรื่องแล้วนะครับ ที่เอามาสวมนี่ใช้ไม่ได้นะครับ ปัจจัยมากมายเรื่องคนเรื่องอะไรในมิตินะครับ อันนี้คือใช้ไม่ได้หมดเลยนะครับ เพราะว่า บริษัทแมคโครเนี่ยอาจารย์ก็ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรนะครับ แต่สิ่งที่เรื่องเรื่องของมันจริงๆก็คือในเรื่องที่อาจารย์เห็นเนี่ย นะครับ มันไม่ได้เกี่ยวข้องกันนะครับ อันนี้คือไม่ได้ไม่ได้อยู่ในฟอร์มของเราเลยนะครับ อันนี้ต้องไปทำใหม่นะครับ อ่ะ ซึ่ง วัตถุประสงค์การวิจัยเพื่อศึกษา พฤติกรรมของสมาชิกที่ดีของพนักงานและประสิทธิภาพ อันนี้มันคนละเรื่องคนละราวกับของเราเลยนะ คืออันนี้มันใช้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวนักศึกษาต้อง เอ่อมาถามว่าอาจารย์นะครับ เพราะว่าตรงนี้นะครับใช้ไม่ได้นะครับ ใช้ไม่ได้ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่า เราทำเรื่องชื่อเรื่องกับไอ้ตัวเนื้อหาบทที่หนึ่งเนี่ยมันมากันคนละทางเลยนะครับ อันนี้นะครับ ให้นักศึกษานะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างชื่อเรื่องตัวเนี้ยชื่อเรื่องได้นะครับ แต่ข้างในไม่ใช่เลยนะครับ ไม่มีความเกี่ยวพันกันเลย ไม่มีความเกี่ยวพันกันสักนิดนะครับ ฉะนั้นนะครับต้องไปดูนะครับ อาจารย์ก็จะถามนะครับว่า งานวิจัยตรงเนี้ย ปัจจัยการทางตลาดไอ้บริษัทเนี่ยทำอะไร ทำอะไร นะครับ ปัจจัยทางการตลาดมันรู้อยู่แล้วว่ามันเป็น สี่ พี แต่นักศึกษาไปทำเรื่องอะไรครับ ในเรื่องของตัว เอช อาร์ นะครับ เอช เอ นี่ก็คืองานวิจัยของ เอช อาร์ ที่นักศึกษาเสียบเข้ามาบทที่หนึ่งแบบดื้อๆนะครับ มันใช้ไม่ได้เลยนะครับ อันนี้ต้องไปทำมาใหม่นะครับ แล้วก็ ติดต่ออาจารย์มานะ อันนี้ถือว่าใช้ไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่างที่คอมเมนต์ไปคือเรื่องของ ชื่อเรื่อง กับ ข้างในเนี่ยไม่มีความสอดคล้องกันเลยนะครับ นักศึกษาไม่ได้ intel มากับอาจารย์เลยว่าเออ บริษัทนี้ทำอะไรบ้างนะครับ ดังนั้นก็ ตรวจไปแล้วนะครับนักศึกษาไปทำมาใหม่นะครับอของเล่มวันนี้เสร็จละ ปัจจัย back backup product นะครับ ก็ไม่รู้ว่าทำอะไรกันนะครับ เดี๋ยวค่อยมาคุยกันอีกทีหนึ่ง